ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางงาน โอเคครับอ่ากลุ่มเรานะครับให้อ่านิยามเกี่ยวกับภาวะผู้นำทางวิชาการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีหัวใจหลักๆก็คือการใช้การเป็นผู้นำทางวิชาการนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ วิชาการ ต้องนำพัฒนาเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนโรงเรียน ดังนั้นวิชาการนั้นก็ต้องทันสมัยทันยุคทันเหตุการณ์นะครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของกลุ่มเราให้ก็คือการจะพัฒนาไม่ต้องไม่ได้พัฒนาแค่วิชาการความรู้ แต่ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมไปพร้อมๆกันด้วย ทั้งนี้ขอสรุปนะครับในของที่บีได้เขียนสรุปไว้ผมก็ขอ อ่า ของพี่บีเลยนะครับ ก็คือ ความรู้ที่หลากหลายความหมั่นเพียรนะครับ ความอดทน ต่อ งานของผู้นำช่วยให้ผู้การขับเคลื่อนเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีกลอนสุดท้ายมาปิดงานให้ก็คือ ไม่หากไม่ได้พัฒนาที่จิตใจนะครับ จะพัฒนาด้านใดก็ไร้ผล การพัฒนาต้องเริ่มที่ใจตน จะได้ผลพัฒนาที่ยั่งยืนขอบคุณครับ